กราบนมัสการพระคุณเจ้านะครับพระครูวิพัฒน์ยานกิจรองเจ้าคณะอำเภอขวาวศรีนครินทร์ท่านนายกกำหนดภูลชัยท่านผู้ใหญ่ ทั้งสามหมู่และก็พี่น้องชุมชนวัดฉันเพลทั้งสามหมู่ที่เคารพทุกท่าน การจัดประเพณีโดนตาในปีนี้ถือว่า เป็นการสืบทอดประเพณีซึ่งทำให้พวกเราได้ระลึกถึงพระคุณของบิดามารดาผู้ล่วงลับดับชีวิตไปแล้วและก็เป็นความสามัคคีกันในชุมชนและเป็นความร่วมมือกัน บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วนะครับกราบเรียนกราบนมัสการพระคุณเจ้าพระครูวิพัฒน์ยานกิจได้ เปิด ประเพณีไซโนตาณบัดนี้โดยการตีฆ้องครับกราบนมัสการนะครับ เอา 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 สัญลักษณ์ของ ประเพณีไซโนตาครับพระครูวิพัฒน์ยานกิจเราได้แล้วต่อไปเป็นนายกครับ เอาพี่น้องเรา พูดแล้วครับตอนนี้ ท่านผู้ใหญ่นะครับ ก็แจ้งว่าขอให้เราอยู่ในขบวนที่เรียบร้อยนะครับซึ่งพระคุณเจ้าได้เน้นหนักหนาให้เราอยู่ในขบวนให้เรียบร้อยเพื่อเป็นการโชว์สายตาสู่ชาวโลกนะครับ ขอให้เดินอยู่ฝั่งเดียวครับพวกเราเดินอยู่ฝั่งเดียวนะครับ
อันนี้ผู้ใหญ่หนึ่ง
แล้วก็จะได้เริ่มขบวนแล้วในวันนี้ครับ ตัวแทนน้องไซครับท่านผู้ช่วยวิทย์ของเรา ท่านพญาพิจิตรเมื่อกี้เราเห็นอยู่นะครับ
ยกนี้เลยยกขึ้นรถเลย
ร้อยครับ ผมระเบียบเลยอาบรรเลงเลยครับทีมงานเมืองมิ่งนะครับเชิญครับ แต่บ้านจูบบ้านจูดยังรอยบ้านจูบพระบบ้านจูด ทำไมไม่บ้านจูบบ้านจูดโกนบ้านจูบ มาบ้านจูดกระทาไม่อวดนอ บ้านปูดยังรอยแห่งจูน้องไอโดนตา บ้านมาจุกว่าฟ้าปูนจะตุ้มแห่งจูยังแค่ว่าโดนตากระทายังซื้อมาสนานสืบสานตามอง ว่าตำมารัง สืบสานอยู่ถือตำมารัง เดินไม่เอายตาจะตุ้มทะลุอยู่ว่าต้อง โม ถ้าไม่เอาดอกใจตาจะตุ้มทะลุอยู่ว่าตาโม ไทยเนเมียนจังนอ ว่าสราบันสมัยที่เดิมยังเมียนเต้าว่าสราตู คนกรายังเมียนสราบัน
ผู้ใหญ่เคยให้ ผู้ใหญ่เคยให้
นอ คนกราเมียนดสราโท ทาทาโคนจงมาโน จะโม นังเอ้ยโทเราว่าสัญญาใจ โอ้กระบา เอ้ยยังเอ้ยมโหใจอภิญญาใจ เฮ้ เธอบทต่อ โอ้ยจะนำเพลงเตี้ยกระเกรียบเนื้อว่าตาเยย มาจุบจุบโอยจะนำเพลงเตี้ยประจบน้อง เราตาเยยพาเม กับเจิดพญาตาพญาเยยยังไงวัฒนะน้องว่าตา ยืน เตคือเราตาเยยวัฒนะแสบตาน้องแม่ตา ยืน กระทาโคตรละน้อคำดาเพลา แม่เวยโมนอว่าปี มือ จะเพลานอปีมกามือ กระทาบาโอนรอยืนแม่เฮ้ยโมบานพลพาลา กระทาบาโอนรอยืนตัว แม่พลาวันพาลา
ขบวนแห่กระเฌอโดนตาของชุมชนหมู่หนึ่งหมู่สองและหมู่ห้าปราสาททองครับปีนี้ครับ สนานมากครับผม แม่จันนะน้องไตครับ ดูเดินไปหน้าหน่อยครับ
มโหปัญญาก็เพราะเมียนนวา ไตร ก็เมียนมโหกตา ก็เพราะเมียนมโหไพรอีนาโกแต่เราก็ก็พี่นายจะเฮยยังเป็นตาบดลาตา กูเด็กเราตรงงายโม เฮา เราโดนตา กระทา จนมานอว่าเตียงอาใจ คุยจับเรา ว่าเตียงตา ยา น้องโค น้องเตตา มันพรุษปนาโยนร้อยโคโคไปจงของรู้คนี พาปลึงแม่ปลึงเอาปาบนโอ้จุมาบารุ คนี
ตอนนี้แต่ขบวนก่อนครับเพราะว่า มือเอ้ยโดนตานะมือจ้ะ มือเอ้ยโดนตาเราะเกาะนะมือเนาะ โดนตาเราะเกาะนะโดนตาเราะเกาะมือจ้ะ <laughs> นี่เด้อกร้อยระวังป้าสลบเด้อบัดกอย <laughs> เก่งสลบ
เออจัดไป
อ่าโดนตามุยเกาะเด้อบัดโดนตามุยเกาะ เนี่ยน้องเนี่ยน้อง ถ้าเว้ยเย่ครั้ง อ่า บนเฮบาทก็ เออไงไหนก็ ที่เฮก็เจอโดนตาใบใบมงใบบุญมงบาท อ่าเนี่ยกันไปแต่ละคนบาทมามือมาบาทอันนี้ขนมใส่หมู่ห้าบาท อันนี้ฉันเพนหมู่สองครับโอ้โหตามเจ้าบาทโอ้เนื้อตาเนื้อเจ้าโรซีเนาะ เนื้อเจ้าเนื้อตาเทอร์โมโรซีเนาะ เนี่ยได้ก้อนโอ้มือของ ต้มแค่ระบบ ดูสาวงามรำด้านหน้าครับ ก็ประมาณสองกิโลครับสองกิโลเมตรครับจากจุดนี้ไปถึงวัดนะครับประมาณสองกิโลเมตรครับโดยประมาณครับ ปราสาททองนิวกับ ช่องวิเศษสิงห์สตูดิโอช่อง เฟซบุ๊ก ครับต้องขอขอบพระคุณที่ท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นแรงใจให้กับทางช่องนะครับส่งดาวได้ครับผม เห็นภาพแนวแนว แนวขวางบ้างครับ อ๋อหมุนอุปกรณ์ไม่ได้ครับอืม ต้องอยู่ในแนวตั้งตลอดอ๋อต้องขออภัยครับ น้องพุทโธครับรำครับน้องพุทโธครับ โอนะโมครับพูดผิดไปครับ ทางหลังก็นงธรรมโมสังโฆครับ มาด้วยกันหลายคนครับ ครับทุกแรมสิบสี่ค่ำเดือนสิบของทุกปีครับชุมชนวัดฉันเพลก็จะทำพิธี แห่กระเฌอโดนตาครับ ครับ ตามตัวหนังสือบอกนะครับสืบสานประเพณีแซนโนนตาครับ ค่ำคืนนี้ก็จะมีพิธีสวดเดือนพุทธมนต์แล้วก็สวด เฮากระจือโดนตาบาทแซนโนนตาสวดเรียกบรรพบุรุษให้มารับของเส้นไหว้ครับที่วัดครับ ช่วงเวลาประมาณหนึ่งทุ่มเป็นต้นไปครับแล้วก็ช่วงตีสี่อีกรอบหนึ่งครับ หลังจากนั้นก็จะเอาไปเทกระจาดในช่วง ใกล้จะรับอรุณวันใหม่ครับประมาณแสงอาทิตย์จะเริ่ม ส่องก็จะทำการเทกระจาดครับที่ที่วัดครับผม ขอยุติการถ่ายทอดไว้แค่นี้นะครับ